สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่อง การสวดมนต์แผ่เมตตา การฝึกทำสมาธิและมรรยาทชาวพุทธค่ะ อ่าเรามาต่อกันในหัวข้อที่สองนะคะ การฝึกสติทำสมาธินักเรียนเห็นรูปนี้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆสองคนกำลังนั่งสมาธิกันใช่ไหมคะอ่าเราก็สามารถทำได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ขั้นตอนการฝึกสติทำสมาธิว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ ควบคุมจิตใจให้สงบไม่คิดเรื่องอื่นๆค่ะอ่ะตอนเรากำลังจะทำสมาธินะคะ เราต้องมีสติไม่คิดฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่นๆนะคะ หยุดไว้ก่อน ต่อไปควบคุมการหายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ จดจ่ออยู่กับลมหายใจของเรานะคะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกค่ะ และสุดท้ายนะคะ ไม่คิดถึงเรื่องอื่นจนจิตแน่วแน่นะคะ เกิดสมาธิค่ะ เราไม่คิดเรื่องอื่นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิได้เร็วขึ้น ทีนี้ค่ะ ผลที่ได้รับจากการนั่งสมาธินะคะ ผู้ฝึกสามารถควบคุมกาย วาจา ใจให้สำรวมมีจิตใจที่แน่วแน่และมั่นคงสมองโปร่งใสค่ะ สามารถนำไปใช้ในการเรียนและการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้อ่ะหรือก่อนการเริ่มเรียนนะคะครูขวัญก็จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกสมาธิก่อนสักประมาณห้านาทีนะคะอ่ะเพื่อเป็นการเรียกสมาธิให้เราตั้งใจเรียนเพิ่มมากขึ้น อันนี้ช่วยได้ค่ะนักเรียน นี้นะคะสำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิขั้นพื้นฐานหรือระยะเริ่มนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเลย ก็สามารถนั่งแบบเริ่มต้นได้ง่ายๆเพียงครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้จิตใจสงบจดจ่อกับสมาธิในการเรียนและทำงานนะคะ หลังจากนั้นค่อยเพิ่มระยะเวลาให้นานขึ้นก็ได้ตามความเหมาะสมที่เรามีเวลานะคะ ทีนี้ถ้านั่งสมาธิแบบพื้นฐานนะคะ ผู้ปฏิบัติควรเลือกนั่งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก โดยนั่งขัดสมาธิขาไขว้กันทับฝ่าเท้า มือวางซ้อนทับกันหลังตรงหน้าตรง ไม่ก้มหรือเงยหน้าหลับตาพร้อมๆกับค่อยๆกำหนดลมหายใจเข้าออก วิธีแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เมื่อหายใจเข้าให้กำหนดว่าพุทและหายใจออกให้กำหนดว่าโธนะคะ เพื่อให้จิตใจจดจ่อกับลมหายใจนะคะ และในคาบต่อไปครูขวัญจะมาสอนว่าการนั่งในการสวดมนต์การกราบพระเนี่ยเป็นยังไงเราค่อยมาศึกษากันต่อนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะที่ครูขวัญได้สอนนักเรียนไปนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอการนั่งสมาธิเวลาประมาณห้านาทีเท่านั้นค่ะ หลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะ ครูก็ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการนั่งสมาธิ ให้ครูขวัญเข้าใจนะคะ โดยที่เกิดจากสิ่งที่เรานั่งสมาธิด้วยตัวเราเองว่าเรา รู้สึกยังไงนั่นแหละค่ะคือประโยชน์ที่ได้กับตัวเราค่ะ หลังจากที่ใครทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ